สวัสดีครับ คุณหมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่งอัญญาวินคลินิกรัชดาภิเษก32นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของการติดเชื้อนะครับ จริงๆแล้วเรื่องการติดเชื้อทางการแพทย์เนี่ยผมแบ่งง่ายๆนะครับแบ่งง่ายๆเอาแบบที่ชาวบ้านเข้าใจ ก็คือแบ่งเป็นการติดเชื้อทางอายุรกรรมและการติดเชื้อทางศัลยกรรมนะครับ การติดเชื้อทางอายุรกรรม เนี่ยนะครับเป็นยังไงก็คือที่เราพบเห็นกันทั่วไปนะครับก็คือเป็นการติดเชื้อที่ไม่มีการทำลาย เนื้อเยื่อนะครับผมแบ่งง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคนไข้ที่เป็นปอดอักเสบเป็นกรวยไตอักเสบหรือเป็นทางเดินอาหารอักเสบพวกนี้เราก็รักษาด้วยการรับประทานยานะครับเราให้ยาฆ่าเชื้อคนไข้ก็ หายสบายดีกลับมานะครับ แต่หากเป็นการติดเชื้อทางศัลยกรรมนะครับก็จะแตกต่างจากการติดเชื้อทางอายุรกรรมนะครับ นั่นคือการติดเชื้อทางศัลยกรรมนั้นก็จะมีการทำลายของเนื้อเยื่อ ซึ่ง บางทีเราจะเห็นข่าวในทีวีหรือ พบเจอการติดเชื้อที่น่ากลัวเช่นบอกว่าเป็นแบคทีเรียกินคนแบคทีเรียกินเนื้อนั่นก็เป็นการติดเชื้อทางศัลยกรรมอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าการติดเชื้อแบบนี้เนี่ยก็ต้องรักษาด้วยการผ่าตัดนะครับซึ่งก็ต้องเป็นการที่ คนไข้ต้องถูกตัดเนื้อตายออกนะฮะเพื่อนำ เนื้อเยื่อที่เสียหายแล้วก็แบคทีเรียที่ก่อ เชื้อโรค ทางศัลยกรรมนั่นออกไปนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการติดเชื้อทางศัลยกรรมมีความสำคัญนะครับเพราะท่านจะเกิดการสูญเสียของเนื้อเยื่อหรือบางครั้งทำให้เกิดความพิการได้ นะฮะ ทีนี้เข้ามาใน เรื่องของเราก็คือว่าหากเป็นการติดเชื้อทางศัลยกรรมตกแต่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในคนไข้ที่ได้รับการใส่วัสดุเสริมเช่นการใส่ซิลิโคนที่จมูกนะฮะ ในการเสริมจมูกหรือการใส่ถุงนม เต้านมเทียมนะฮะเพื่อการเสริมหน้าอกนะฮะอย่างน้อยที่สุดหากคนไข้ มีการติดเชื้อทางศัลยกรรมนี้คนไข้ก็ต้องได้รับการผ่าตัดนำซิลิโคนจมูกหรือซิลิโคนเต้านมนั้นออกนะครับนะฮะดังนั้นท่านจะเห็นได้ว่ามีความสำคัญนะครับก็กลับไปเริ่มต้นกันใหม่เลยต้องมาเสริมกันใหม่ต้องมาผ่ากันใหม่นะครับเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายคนไข้ก็เจ็บตัวนะครับ สำหรับปัจจัยการเกิดการติดเชื้อทางศัลยกรรมนั้นนะครับก็มีสาเหตุทั้งทางฝั่งคนไข้ นะฮะทางศัลยแพทย์ตกแต่งผู้ให้การรักษาและก็ ตลอดไปจนถึงการดูแลหลังการผ่าตัดนะครับ ปัจจัยทางฝั่งคนไข้ ได้แก่ คนไข้ที่มีโรคประจำตัว ของคนไข้ นะฮะเช่นเบาหวานคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ได้รับยารักษามะเร็ง ที่เจอได้บ่อยในปัจจุบันคือกลุ่มที่ใช้สารเสพติดนะครับไม่ว่าจะเป็นยานอนหลับ กัญชาใบกระท่อมแม้กระทั่งการสูบบุหรี่นะครับ รวมไปถึงอีกปัจจัยสำคัญก็คือการที่คนไข้มีน้ำหนักเกินมาตรฐาน ก็คือเรื่องของโรคอ้วนนะครับ หรือความอ้วนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่พบบ่อยมากก็คือเรื่องของอาหารเสริมนะครับ เพราะบางท่านนั้นท่านไม่รับประทานอาหารตามปกติ ท่านใช้การรับประทานอาหารเสริมเอาแล้วเข้าใจไปว่าการที่ทานอาหารเสริมนั้น เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ท่านมีสารอาหารที่ครบถ้วนนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนไข้จะมีปัญหาภาวะที่ มีโปรตีนต่ำหรือ มีปัญหาสารอาหารบางอย่างเนี่ย ขาดไปนะครับ ซึ่งทำให้การสมานของแผลนั้น บาดแผลไม่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้อย่างปกตินะครับ ส่วนของปัจจัยทางฝั่งของศัลยแพทย์ตกแต่ง ได้แก่การที่ศัลยแพทย์ตกแต่งนั้นจะต้องใช้เทคนิคผ่าตัดตามหลักวิชาการนะครับ ทำผ่าตัดที่ไม่ทำให้คนไข้ มีการบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อหรือการเสียเลือดมากจนเกินไปนะครับ ระยะเวลาที่ใช้ในการผ่าตัดก็ต้องมีความเหมาะสมพอดีนะครับ การผ่าตัดนั้นจะต้องไม่ผ่านานจนเกินไปนะครับ และถึงแม้ว่าเราเลือกคนไข้ที่มีความเสี่ยงต่ำและใช้เทคนิคการผ่าตัดที่ดีแล้ว แต่หากคนไข้ไม่ดูแลตนเองในช่วงหลังการผ่าตัด ก็จะทำให้เกิดปัญหาของการติดเชื้อภายหลังการผ่าตัดได้นะครับ เอาละเรามาดูนะครับว่าการเฝ้าระวัง การติดเชื้อทางศัลยกรรมนะครับ คนไข้จะมีอาการอย่างไรบ้างนะครับ อาการของการติดเชื้อทางศัลยกรรมนะครับ ก็จะมีลักษณะของผิวหนังบริเวณที่ผ่าตัดก็จะมีสีแดงเข้มขึ้นนะครับ ท่านกดบริเวณแผลผ่าตัดก็จะรู้สึกว่ามันเจ็บผิดปกตินะครับ เจ็บเกินกว่าแผลผ่าตัดปกติจะเจ็บนะครับ บริเวณแผลผ่าตัดนั้นมีอาการบวมนะครับ ซึ่ง เมื่อคนไข้มีอาการเหล่านี้แล้วนะครับ ท่านทิ้งไว้ไม่ได้รับการดูแลรักษา ก็จะเกิดเป็นฝีหนองนะครับ ตลอดจน นำคนไข้มีการมีไข้นะครับถ้าท่านไม่รักษาไม่ได้รับยาหรือไม่ได้รับการดูแลในทันท่วงที คนไข้มีไข้แสดงถึงการติดเชื้อในระบบแล้วนะครับ นั่นคือการติดเชื้อในกระแสโลหิตนำมาซึ่งอวัยวะภายในล้มเหลว คนไข้ก็จะถึงแก่กรรมได้นะครับ เพราะฉะนั้น การติดเชื้อทางศัลยกรรมมีความสำคัญนะครับ และหากเกิดขึ้นแล้ว ละเลยไม่ดูแล ก็จะทำให้คนไข้ถึงแก่ชีวิตได้นะครับ ดังนั้นควรจะได้รับคนไข้เนี่ยควรจะได้รับการแนะนำ ได้รับคำแนะนำที่เหมาะสมนะครับ และเพียงพอในการเฝ้าระวังตนเองนะครับ รวมถึงได้รับการติดตามดูแลจากศัลยแพทย์ตกแต่งที่ผ่าตัดให้ท่านโดยใกล้ชิดนะครับ หากแผลผ่าตัดของท่านมีอาการปวดบวม แดงร้อนนะครับ กดเจ็บ ท่านต้องรีบรายงานให้ศัลยแพทย์ตกแต่งของท่านทราบโดยทันทีนะฮะ เพื่อที่คนไข้จะได้รับการดูแลรักษาที่เหมาะสมและทันเวลานะครับ ก็ขอบพระคุณท่านผู้สนใจนะครับ ที่ได้ติดตามรับฟัง channel ของผมนะฮะรวมถึงเพจของผมมานะครับ หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมตกแต่งนะครับ โดยศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำผ่าตัดตาสองชั้น การทำศัลยกรรมตกแต่งตาล่างนะครับ เสริมจมูก เสริมคาง ฉีดหรือดูดไขมันนะฮะ การเสริมหน้าอก ทั้งในคลินิกและในระดับโรงพยาบาลนะครับ ตลอดไปจนถึงการแก้ไขปัญหาการฉีดสารแปลกปลอมนะครับ เรียนเชิญครับ สอบถามผมได้โดยตรงที่ Line 0800825825 นะครับ ได้คุยกับผมโดยตรงเลยครับ วันนี้ขอบพระคุณครับ หมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่ง อัญญวินคลินิก รัชดาภิเษก32 ลาท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ